หัวโตละ
ครับ
บ่เห็นลายมือเป็นหยังก็
หัวเตะครับ
หัวเตะปาก
ครับ
เตี้ย
ครับ
ไปเบิ่ง ปากบ่ดีบ่ค่อยถึงหัวเตะปาก
นี่มึงว่าจากนิ้ว
สอง
สองเออมึงยังจับได้อยู่แต่ไกลเนี่ยอยู่
เชี่ยวหักที่นั่นหัวเตะ
ครับ
โอ้ ครับไปเฮ็ดจังไดค่อยถึงหัวเตะเอา
ไล่หัวเขาคอกครับตอนมันขึ้นครับโค้มกัน
มันเต้น เอามันโค้มกัน
วันที่นี่ไม่รู้แล้วยางไปด้านหลังมันไล่มันที่เข่าคอกอ่ะ
เออเชี่ยวหักจากซี่ที่น่ะ
นี่เดียวครับ
ซี่เดียวใส่เบิ่งยิ้มด้วย
ให้ระวังตัวไว้เด้อผู้ใด
เอาระวังเอานี่เป็นอุทาหรณ์เนาะ
มันยังจำได้อยู่สองนิ้วหรือเปล่า
เออหัว ห้อยวงเดือนสวัสดียามมื้อเช้าครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ห้อยวงเดือนครับเดี๋ยวให้ถามเนี่ย
ครับ
พี่น้องโทรหาห้อยวงเดือน ยี่สิบกว่าสาย
ครับผม
เมื่อวันจันทร์นะครับ
ครับ
อ่าติดต่อบ่ได้เป็นจังไดเกิดขึ้น้
โอ โอ้ความหมายเนาะ
ครับ
เปลี่ยนหนีผู้สาว
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นบัดนี้โทรศัพท์อันเก่าผมตกน้ำแม่คุณหมอชวโรจน์รูปหล่อบัดนี้ ก็เลยใส่เบอร์ใหม่คุณหมอ
เอาซิมเก่าใส่บ่ได้ดีครับจะค่อย
ได้อยู่แต่ว่าผมผมบ่อยากผมบ่ค่อยมีเวลาเข้าไปศูนย์นะ
เปลี่ยนแต่เครื่อง โอ้ซื้อไม่เลย
ครับก็เลยซื้อใหม่นะคุณหมอชวโรจน์
โอ้ยบ่ธรรมดา
ครับ <laughs> ก็ติดต่อได้คือเก่าละ
เอาเบอร์เบอร์ไม้ใช่ไหมครับเบอร์ห้อยวงเดือนเบอร์ไม้
อ๋อเบอร์ใหม่บัดนี้เนาะ
ครับ
ณเวลานี้เนาะ ศูนย์หกสี่ สามสองหนึ่งเก้าห้าศูนย์สามคุณหมอชวโรจน์
เก้าห้าศูนย์สาม
ครับผม
เลขงามด้วยเนาะ
ครับ
นี่ไปติดต่อผู้สาว
เบอร์ห้อยวงเดือน
วันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบแล้ว
อันนะ
เก้าศูนย์สาม
ครับอยากจนให้เล่นหวยอยากรวยให้ขายวัว
เออ
แต่ก็ซื้อไว้เนาะเบอร์ไม่เนาะ
ห้อยวงเดือนครับ
ครับผม
ในโอกาสอีกมือเดียวเนาะที่ก็จะเข้าวันสงกรานต์แล้วเนาะ
ครับผมครับผม
มีอย่างที่อวยพรให้พี่น้องทั่วโลกบ่เอา
ครับครับมื้อนี้ก็ตั้งใจมาเนาะ
ครับ
บ่รถมาดอกมารถตาบง
เพราะว่ารถมันหลายมื้อนะครับ
ครับกับรถเสียอ่ากับเสียอ้วม
ครับ
มาพ่อทีมงานเขาเนาะ
ครับ
อ่าพ่ออ่าวม่านพ่อเสียขน้องพ่ออ่าวยาเนาะ
ครับ
เอ่อพ่อสารวัตรดุลรูปหล่อ
เจ้าของตลาด
ครับดีใจร้ายมาเห็นพี่เห็นน้องเนาะโชคดีมีชัยร่ำรวยมหาศาลเนาะคุณหมอชวโรจน์เนาะ
ครับผมสาธุครับ
เอองัวบ่ได้ขายบ่เป็นหยังว่าแต่เห็นทีมงานเนาะคุณหมอเนาะ
ครับครับ
ครับผมครับครับครับเออความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีสุขีมันเสมอมันเครือเก่าความหมองมนเศร้าให้หายสิ้นสวงไปเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ห้อยวงเดือนกันนะครับเด้อ
อ๋อวันนี้น้องชายรูปหล่อซื้อกาแฟให้ไหม
เออ
<laughs> ท้ายโดนๆเด้ออันเนี้ย
เอาไว้พร เอาไว้พร
หน้าตาดีรูปหล่อด้วย
อ่าครับครับ
ครับผม
อ่า เสียมาดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดียามมื้อเช้าครับผมเสียมาดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับมื้อน่ะ
วันนี้วันที่สิบสองครับ
สิบสองเมษายนเนาะอีกมื้อเดียวก็ได้เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้ว
ครับผม ครับ
มื้อนี้เขาอยู่ไสครับเสียมาด
ตลาดนัดบ้านข่าวครับ
อำเภอบ้านเขว้า
ครับผม
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
เอกลักษณ์ตลาดนี่คือ
สนามปูน
เป็นสนามปูนนะครับเนาะ
ครับผม
บ่เป็นมีแห่งเดียวในประเทศไทยบ่เสียมาด
แม่นไหนแม่น
เนาะ แล้วก็สำคัญคือ ในห้อยเพิ่นที่เอาหัวเอาควายไปถึงรถเนาะ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้เอาลงนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่มั่นใจนะ อยากขอเบิ่งรายละเอียดหน่อย
ได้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 
สมมุติว่าเขามาซื้อแต่เนาะอยากขอเบิ่งรายละเอียดว่ามันขาทกขาถอนบ่นี่ก็ขอลองเพิ่นเอาลงได้เนาะ
ครับผม ได้ได้ ครับได้ได้ครับมีหม่องลงอยู่ครับ
ครับ ได้ครับ อืมมันก็มีหม่องให้เอาลงด้วยครับเด้อ
มี ครับมีคอกมีอย่างลงให้เบิ่งอยู่
แต่ว่า เพิ่นก็สะดวกในการซื้อขายเนาะถ้ามีการซื้อขายเพิ่นก็
ครับ ถ้าลงแล้วก็ต้องต่อเนี่ยครับลงแล้วให้เบิ่งแล้วก็บ่ต่อก็มีบางคนก็ได้
แม่นบ่เสียมาด
ว้าย ไม่เป็นจังซั่นแล้ว
แต่ว่าหลายคนที่เพิ่นบ่ยอมเพิ่นบ่ลงเด้อครับเด้อคือบางทีงัวเพิ่นบ่ได้สนเขามาเนาะ
ครับ แมน
เราเพิ่นเอามาหลายตัวแล้วครับยังพ่อสมานเนี่ยเอามาหกล้อนึงสิครับ
ครับ
การดูแลมันก็ยากเนาะ
แมนเราลงทุกตัวก็บ่ไหว
ครับ ที่นี่เสียมาดได้อย่างมาแน่ครับมื้อเนี่ย
นะครับเนี่ยลูกครับ
โอ้ได้
เปิดแต่
หัวใหญ่มาแล้วมื้อเนี่ยเสียมาดอ่ะ
ครับ เปิดแต่แม่ก็ได้ลูกก็ได้
โอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องแม่เขาก่อน
เอาตีรวมก่อน
แม่เขานี่ที่พาลูกจากตัวแล้วเสียมาด
เอามันเป็นหัวลูกฟองครับ
ลูกสอง
ครับผม
ตอนนี้เขาท้องหรือยังครับ
ตอนทับแล้วครับทับแล้วครับ
เสียมาดได้พ่อใส่ลงให้เรา
มันเป็นพ่อพ่อบ้านๆเขานะครับ
ก่อนบ้าน
ครับ
ของเขานี่มันเป็นหูสายหูบ่หรือว่ากึ่งเสียมาด
กึ่งครับลูกครึ่งลูกครึ่ง
เป็นกึ่งแล้วครับเนาะ อ๋อ
อีหูกับบ่หู
เออครับแต่ว่าตัวใหญ่แท้
พ่อครับ ครับผม
สูงที่บ่ร้อยเท่าไหร่เสียมาดร้อยห้าสิบขึ้นบ่ฮะ
ร้อยหกสิบครับ ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบอืม อ่าเดี๋ยวมาคุยเรื่องลูกเขาต่อที่ไหนครับ
ครับผม
ลูกนี่เป็นบักลาหรือลาเนี่ย
อีหลาครับ
พ่อเขาตั้งไหนครับนายเสียมาด
พอว่าบักอันท้องเท่ท่านนะ
โอ้ผสมหลอดมาจีครับ
ลูกบักท้องเท่ครับเป็นลูกลูกบักท้องเท่
งั้นแสดงว่าผสมหลอดบ่เพราะว่าหูเขาไม่พอเนาะ
ครับผสมหลอด จะเป็นเคยเป็นลำปีนิดๆครับ
อ๋อแต่ว่าเขาเราหายแล้ว
เตาแล้วล่ะครับเตาแล้ว
ได้จากเดือนแล้วครับเสียมาดนะ
ลูกเดียวห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือนเอาที่ไหนมองว่าเสียมาด
ว่าไปเปลี่ยนสิบห้าครับ
เพราะมันเปลี่ยนงัวงามเนาะ
ครับผม
งัวงามงัวเลี้ยงเลยครับเด้อ
แต่ลูกก็ได้แต่ลูกก็ได้แม่ก็ได้
แยกก็สามารถแยกได้บ่ครับ
แยกก็แยกได้ครับ
ถ้าแยกลูกนี่เสียมาดเปิดไปเท่าไหร่ครับเฉพาะลูก
มันเป็นตัวแยกได้แล้ว แยกแยกลูกเปิดไว้สามสิบสองเลยครับ
เฉพาะลูกกันนะ
ครับผม
ที่เหลือก็เป็นราคาแม่
ครับแม่แม่ครับ
ราคานี้ต่อรองได้บ่เสียมาด
ได้ครับต่อได้ครับ
ท่านบอกไก่ไหลก็ไปส่งให้พี่น้องได้เสียมาดเนาะ
แมนครับผม
อันนี้เขาไปถืออย่างไรนะมอง
นี่ก็เป็นลำปีเพิ่งหายนะครับเพิ่งแตกหาย ครับเป็นลำปี
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวเบิ่งเครื่องก่อนเด้อครับ เครื่องดำทั้งสองด้วยเนี่ยเสียมาด
ครับผม
แม่เป็นขวยปูยังดีด้วยครับเครื่องเราอ่ะ แต่ว่าเราตีเป็นมีแดงสลับขาวเนาะเสียมาดเนาะเขาเอื้นอย่างนั้นน่ะหลายอย่างครับนะ
แมนครับ <laughs> ดังไปแล้วหนึ่งตัว หัวดังไปซะแล้ว
หัวดังนี่ครับบ้านเราเอื้อนนะ
ครับ
แปดสิบห้านะครับ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อเสียมาด
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
พี่น้องอย่าเรียกงัวใหญ่ไปเลี้ยงค่อยติดต่อกับเสียมาดได้ครับเด้อเราเอามาหนึ่งโคมนะครับ
ครับผม
ครับโอ้หางเลือกหางยาวดี
ลูกแม่
ว่ะ แม่เราก็ได้ครับ มันมาได้เสียมาดเด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆไปเที่ยวใส่สงกรานต์นะเสียมาด
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
พักผ่อนเนาะ
ครับกินเราว่าเป็น
โอ้ยคนผู้ผู้ดีเนาะครับครับครับเอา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 คุณพ่อต่อเราเลย พ่อม้าหวัดดียังมือเศร้าเด้อคุณพ่อเด้อ
สวัสดีสวัสดีครับ
ได้มาสองตัว
เออเรียกมา
เป็นสาวใหญ่กับสาวรุ่นๆนะพ่อเนาะ
เออ
เอาเอาสาวใหญ่หนังหัวรุ่นนี้ก่อนคุณพ่อ
เออ นี่สาวใหญ่นี่
ไอ้ไอ้นี่นี่ได้จากปีแล้วคุณพ่อ
อันนี้มันได้ที่เข้าสองปีแล้ว
โอ้เขาที่ขึ้นสัตว์แล้วเขาที่กินสัตว์แล้วนะพ่อเนาะเขาที่ขึ้นแล้ว
เออมัน ตัวนี้ตัวนี้อาจได้ทับแล้ว
ขึ้นหรือยังพ่อ โอ้เตี้ย
เออ
ทับแล้วดิพ่อ
เพราะว่าอยู่กับงัวผู้ใหญ่
โอ้อาจจะทับแล้ววะเตี้ยแต่ว่าเขาก็บ่ทันมั่นใจพ่อพ่อน้ำเข่ามันบ่ครับ
เออ เออ เออชื่อหมาบ่
พ่อ
มันใจ
ม้านางแดงหัวโล้นแต่เนี่ยพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อีหัวโลนนี่ว่าราคาน่ะสามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน
เออสามหมื่นเจ็ดพัน
แต่ว่าเป็นราคาต่อหรอกนะพ่อเนาะราคาเปิดเนาะ
เออราคาต่อ
ครับก็คือต่อรองได้
เออต่อรองได้
มีตำหนิติควรบอกคุณพ่อรับประกันบ่ได้มี
เออเออ รับประกันทุกอย่าง
เอามาเบิ่งหนังนวลน้อยใช่ไหมพ่อ
อีน้อยๆนี่ว่าสองหมื่น
สองหมื่นตามคุณภาพนะพ่อเนาะตามคุณภาพ
เออ นี่ก็ต่อได้
เอาคุณพ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ครับ พ่อ ครับถ้าพี่น้องบ่สะดวกมาเบิ่งน้ำนัดก็ไปเบิ่งบ้านพ่อมาบ้านพ่อมาอยู่
เออ อยู่อยู่หน้าสวนสัตว์
ทาง ไทเกอร์
ไทเกอร์
มองศาลาพักรถนครชัยนะบ่พ่อ
เออ เออมงศาลานครชัย
ครับทางเขาบ้านยังบานะพ่อเนาะ
เออทางเขาบ้านเมืองบ้า
เส้นทางไปหนองบัวแดงเด้อครับเด้อถามผู้ใดก็ได้นำหลวงพ่อรู้จักเบิด
เออ เออ
ครับมื้อนี้หมานเด้อพ่อมาเด้อ พี่น้องไปโทรหาคุณพ่อเรา ครับ เครื่องดำด้วยนี่พ่อนางแดงใหญ่นะ
เออ
โอ้นางแดงน้อยเดี๋ยวก็ หัวโล้น
หัวโล้นหัวโล้นแม่นละ
ครับ ตัวนี้ว่า ว่ามั่นใจที่ท้องนะพ่อเนาะ
เออ
เนี่ยเบื้องแล้วนะหนังใหญ่นะ
ว่าว่าไอ้
หัวฝูง นั่นบอกครับ
น้ำน้ำลื่นมันออกแล้วยันทับแล้วหัวตัว้
โอ น้ำเมือกเขาออกแล้ววะเจ๊
เออน้ำลื่นออกแล้ว
ผมสูงก็ที่ร้อยสี่สิบพุ่นแล้วนะพ่อเนาะเนาะ
โอ้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
เพราะว่าเราสูง
อืม
ครับครับครับ
สูงไงหัวสูง
ครับครับมันมานะพ่อมาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับครับ
แต่ว่าน้ำไปหลายคนเลย
อืมครับ พ่อบุ้งครับ
ครับ
สวัสดียังมือเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ได้มาสองหนุ่มแล้วเนี่ยพ่อ
ของหนุ่มครับ
หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
เอาบักลาแดงตัวนี้คุณพ่อ
คนเดียวสิบสาม
บักลาแดงนี่ฮะ
คนเดียวสิบสาม
หนึ่งหมื่นกับอีกสามพัน
ครับ
เอาไปธุระปะปังเอาไปขุนนะพ่อเนาะ
ครับ
บักลาน้อยหัวเอาไปขุนเอาบักลาตัวสีเทานี่คุณพ่อ
หลานน้อย ออกสีเท้านี่เพิ่นเดียวสาวสอง
สองหมื่นสองพัน
ครับ
รวมกันก็จะเป็นสามหมื่นห้าพัน
ครับ
มันบอกครับ
ครับ
ต่อรองแล้วเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองนะครับ
ครับเอาไปขุนด้วยครับ พ่อบุงมาจากแก้งข้อ
ครับ
เอาเพื่อพี่น้องจะได้ไป ขุนคุณพ่อเอาไปธุระปะปังเบอร์ติดต่อครับ
ครับ
เมื่อนี้พ่อบุงมากับผู้ใดครับเมื่อเนี่ย
มากับพระอาจารย์กับพระหว่ำ
โอ้รถหลายบ่พ่อมื้อเช้าไหนพักกันมาเริ่มหลายแล้ว
หลายหลายครับ เริ่มหลายแล้ว
ครับอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
พ่อบุงจากแก้งข้อ
ครับ
บ้านนะครับบ้านพ่อบ้านหนองไห้แต่
หนองไฮมีไร
ติดกับบ้านวิไลการอาชีพแก้งคอด้วยครับบ้านพ่อบุงนะครับเข้าง่ายออกง่าย
ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้งัวไปไว้เป็นธุระปะปังหรือไปขุนนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับค่อยโทรหาพ่อเรา อีกนั้นก็ได้กลับบ้านเนาะเป็นรถหลายมันเนาะ
ครับรถหลายครับ
เดินทางปลอดภัยได้พ่อบุงเด้อ
ครับครับครับ
ขับรถรถก็แห้งหลายเลยสินั่นนะครับระมัดระวังนะพ่อเนาะ
หลาย รถหลาย
ครับครับมันมานะคุณพ่อ
ครับ
พ่อแหล่สวัสดียามมื้อเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผม
ครับมื้อนี้ได้บักหลาน้อย
ครับ
มันตัวหนึงเนาะ
ครับ
บักหลานี่ที่ได้จากปีนะคุณพ่อ
ได้ประมาณ เจ็ดเดือนครับ
อันนี้มันเป็นลูก
ลูกผสมบามั่นครับ
ลูกผสมแล้วคุณพ่อเนาะ ครับแต่ว่าแดงดีของคุณพ่อแล้วด้วยนะ
ครับ
นะครับสูงความยักษ์ของเราอยู่หัวโล้น บ่โล้นมาแล้วพ่อเข่าบอนขึ้นเข่าบอนขึ้น
บ่ บ่โล้นดอกบ่ได้เฮ็ดไว้
พ่อแลเปิดไว้เท่าไหร่ครับในบักหลา
เปิดไว้หมื่นหกพันครับ
ราคานี่ต่อได้บอกคุณพ่อ
ได้ครับ
ได้นะถ้าบ่ไกลไรไปส่งนะพ่อเนาะ
ครับ ในรัศมี
เบอร์ เบอร์ติดต่อคุณพ่อ
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสี่เจ็ด ศูนย์ห้าสองห้า
พ่อแหล่นะครับ
ครับ
แล้วเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบืออำเภอบ้านข่าวแล้วก็จตุรัสนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องสนใจอยากได้ก็ ค่อยแวะเบิ่งตลาดนัดบ้านข่าวก็ได้มีทุกวันพุธแล้วก็ส่วนจตุรัสนี้ทุกพฤหัสนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าบ่สะดวกก็ค่อยโทรหาคุณพ่อเรานะครับไปส่งได้เท่าไหร่ก็พ่อประมาณจากกิโล
ก็ประมาณอย่างยี่สิบโลส่งได้อยู่
ราคาเนี่ยแต่
ครับ
ต่อรองได้อยู่บ่ล่ะคุณพ่อ
ครับ ได้นิดหน่อย
อืมอ่ะมันหมานคุณพ่อเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับ
พี่น้องก็โทรหาเราเด้อครับ โคนหางเราก็ดีอยู่ด้วยนะพ่อ
งามดีด้วย ตาไปเลี้ยงนะครับคนก็บัตร
เอาไปคุ้นครับ
หมื่นหกพันไปหมื่นหกพัน ต่อได้ได้ยาย มาหมื่นหกพันครับ
ต่อเอาครับ
ก็ให้เบิ้งรวด หลายหลายหน่อยเพราะว่า ให้น้อยให้หลายบ่เครียดเนาะ บ่ได้เครียดครับ เออ ครับให้กันเบิ้งรวด
อ่ะเสร็จรวนบัดดียามมื้อเช้านะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้งัวใหญ่ บักลาใหญ่มาตัวนึงกับบักลาน้อยตัวนึง
หัวไง ครับ
บักลาน้อยนี่สีดำเด้อครับไปขุนเนาะเสียเนาะเอาไปขุน
ครับ ครับเอาไปขุนหัวขุนหัวอายุดีแล้ว
บักลาดำนี่ว่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับห้อย
แกเลย ว่าสิบหกห้าร้อยครับ
ราคาเปิดแล้วนะ
ครับราคาเปิดสิบหกห้าร้อยต่อรองได้คุยได้ครับ
ต่อรองได้ อืมการบ่ไก่อะไรก็ไปส่งให้แล้วเปิดไว้สิบหกห้าร้อยได้ครับบักลาดำน้อยนะ
ครับ ดำน้อยสิบหกห้าร้อย
ต่อรองได้เยอะเนาะเสียเนาะ
ครับคุยได้ครับ
ครับเอาที่บักลาใหญ่ตัวแดงนี่ครับ
ลาใหญ่กับว่าสามสิบห้าครับ
เขาที่ได้จากปีแล้วนะครับเสียบักหลาใหญ่นะ
สองปีกว่าครับอาจารย์
สองปีกว่า
ครับ
อืม เดี๋ยวให้ถามเนี่ย
อ๋อผมฝูง
บักหลาใหญ่เนี่ยข้าพี่น้องได้ไปจับสัตว์ไปคุ้มฝูงเขาได้บ่
ก็พอได้ครับเอาคุ้มฝูงได้ตัวนี้ครับโครงสร้างใหญ่ครับสีก็ได้อยู่ครับ
อืม หน้าตาแล้วก็พอพานได้หรอเนาะ ไปบำรุงนี่อย่างน้อยนะครับเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้เขาเขาได้ทับเป็นหรือยังครับ
เป็นแล้วครับเป็นแล้วอาจารย์เพราะว่ามันขาดน้ำเลี้ยงสิครับพอยใช้ฝูงใหญ่
เป็นแล้ว อืม หน้าเลี้ยงน้ำครับเนาะ
ครับโครงสร้างใหญ่อยู่แค่ทางบ่มีหญ้าเนาะช่วงนี้มันบ่มีหญ้าครับ
แดงดีด้วยครับ ครับช่วงนี้มันหนาแรง ถ้าใดก็ว่าไว้ครับเสียหลน
สามสิบห้าครับอาจารย์
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้คุยได้เด้
ครับ ครับเพื่อพี่น้อง อยากได้เนาะแต่เพิ่นบ่สะดวกมาน้ำนัดนะบ้านเฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านโนนงิ้วครับ
ตำบลครับ
บ้านโนนงิ้วตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
ตอนนี้อยู่บ้านมีหลายตัวบ่เสีย
มีอยู่ยี่สิบเก้าตัวครับ
เป็นงัวเลี้ยงบ่ครับส่วนมากอะ
ทั้งเลี้ยงทั้งเนื้อครับอาจารย์
อ๋อครับถ้าพี่น้องอยากได้งัวเลี้ยงนะครับเด้อหรือว่าอยากได้งัวไปธุระปะปังเนาะ ถ้าบ่สะดวกมาน้ำนัดก็ไปเบิ่งของจริงอยู่บ้านเราก็ได้ถ้าไปบ่ถูกเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ ศูนย์หกสองสามสองเก้าห้าสี่เจ็ดเก้าครับ
ครับ เสียหล่นเลยครับเด้อมื้อนี้เห็นหมานได้เสียเด้อมันหมานไปเที่ยวใส่สงกรานต์น่ะ
ครับครับผม โอ้ยจากสิไปใส่หัวหลายคนอาจารย์ย่านไม่ได้ไปดอกกระดิหาหยายหัวกินคือเก่านะครับ
เล่นสงกรานต์กับหัวเหรอวะที
ครับ
อ๋ออ๋อมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
พี่น้องจะค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อเรามาสองหนุ่ม พูดถึงบักลานี่ก็ใช้ได้เลยเนาะ
ครับผมสั่งไงดีซีดีดี
ครับ แม่นได้สีแดงดีด้วยครับนะ ค่อยโทรหาเราพี่น้องครับ ส่วนบักดำน้อยไปธุระปะปังเด้อครับ หางเลิกดีนะครับเนี่ย ไม่บุญถึงวันดียังมือเศร้านะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับหมอ
ไม่บุญถึงเราถามก่อน
ครับผม
ไปเที่ยวใส่สงกรานต์ไหน
สงกรานต์ในพวกแกมกุฏิแถวน้ำตกแถวบ้านเฮานี่แหละครับ
ไปแล้ว
ตาดโตนแถวมื้อนี่แหละครับผม
พาลูกพาหลานเที่ยวเนาะ
ครับแมนครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ได้มา
อ่าสองโคมครับได้แม่ลูกกับงัวสาวหน่อยตัวหนึ่งครับผม
เป็นงัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับผมครับเป็นงัวเลี้ยงครับ
เอาห้อยบุญถึงนำเสนอชุดแม่ลูกก่อน
แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้สามสิบแปดห้าร้อยครับผมแม่ลูกตัวผู้เด้อลูกแรกครับผม
ราคาเปิดซื้อดอกเนาะ
ครับผมคุยกันได้ครับ
ครับเอ้ยหลาเนี่ยมันได้ออกเป็นสไตล์ไทยๆไงบ่ห้อยบุญถึง
แมนครับแมนครับไทยใหญ่ผสมครับ
ได้ลูกจะโตแล้วครับ
ตัวแรกมันเลยครับนี่ครับ
ตอนนี้ผสมหรือยัง
อ่าตัวนี้ตอนนี้ยังครับผมยังครับลูกเพิ่งได้สามเดือนครับผม
ท้องว่าง ท้องว่างอยู่
ครับท้องว่างครับผม
โอ้ลูกสามเดือนได้ว่าตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับผมสามเดือนเศษครับ
แล้วอีสูงร้อยเท่าไหร่ครับห้อย
ร้อยห้าสิบครับผม
จากหมื่นมาเปิดไว้ครับ
เปิดไปสามหมื่นแปดห้าร้อยครับผมแมนครับ
สามหมื่นแปดราคาต่อรองได้เลยครับเด้อ
ต่อรองได้ครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ค้นหางลูกแล้วใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ลูกได้สามเดือนเศษครับผม
ลูกผู้เดี๋ยวค่อยเบิ่งหน้าฟังพุ่นอ่ะที่นี่เบิ่งลูกอันนี้ลูก
ครับ
งัวสาว
อันนี้งัวสาวน้อยครับเนี่ยงัวขวบหนึ่งพอดีครับตัวเนี่ยครับ
เป็นบ้านๆหรือว่ามีประวัติครับห้อย
เป็นบ้านๆครับผมแมนครับ
ใส่เมาแล้วด้วยครับอีหลานเนี่ยกำลังฝึกแล้ว
ครับผม
เท่าไหร่ครับห้อยว่าไว้นะ
ราคาผมเปิดไปสองหมื่นห้าร้อยครับผม ต่อได้อีกครับผม
ราคาต่อรองด้วยครับด้วยราคาเปิด
ต่อรองได้ครับผมเป็นตัวเมีย แม่นางครับผมแม่นางน้อยสองหมื่นห้าร้อยต่อรองกันได้ครับผม
เครื่องพาด้วยครับ เครื่องพาสองหมื่นกับอีกห้าร้อย
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นโคมน้อยเนาะ
ครับผมครับ
เป็นโคม เนื้อหนังดีแล้วลูกเขาน้อยเนาะ
ซุ่มดีครับผมแมนครับนมนุ่มเขาใส่ได้อยู่ครับ
แสดงว่านมแม่
แม่ก็โอเคครับแม่ใหญ่
เออครับโครงสร้างแล้วใหญ่แม่กันแล้วก็ได้
ครับ
เอาเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงกับห้อยเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับเบอร์ในความบันทึกกับศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับคุณหมอแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ดหกเก้าห้าหนึ่งครับผม
ครับ พี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงได้ครับเด้อห้อยบนถึงเราจะเลี้ยงส่วนมากเนี่ยเป็นงัวเลี้ยงนะห้อยเนาะ
ครับ ครับผมครับครับ
ค่อยโทรหาเราครับผม สงกรานต์นี้ไกลมาม้วนนะห้อยบนถึงเด้อ
ครับผมขอบคุณอะไรครับคุณหมอครับผม
แล้วค่อยเจอกันไม่หลังสงกรานต์ครับผม
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ตามไปดียามมื้อเช้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ได้
ตัวเดียว
บักหลาเนาะ
ครับ
บักหลามาหนึ่งตัวนะครับเป็นงัวผู้
ครับ
อายุเขาห้อยตาล
อ้าวสองปีแล้วมั้งสองปีแล้วแหละ
อันนี้เป็นงัวบ้านเนาะ
ครับหมอบ้าน
เป็นกระทบบนไหนครับหรือจังได
บ่ธรรมดา
ธรรมดา
ครับ
เป็นสีนวลนะครับบักหลาเนี่ย
ครับ
เอาไปเอาไปขุนเนาะห้อยเนาะ
ครับไว้คุณ
เอาไปขุนหรือว่ามิถุระปะปัง
ครับ
เปิดเท่าไหร่ห้อยตาล
สามหมื่นสองพัน
ราคาเป็นราคาเปิด
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปส่งให้ได้บ่ครับ
ถ้าบอกไกลก็ไปส่งอยู่
เบอร์ติดต่อครับห้อยตาล
ศูนย์หกสี่หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดสาม
ครับ ห้อยตาลเนี่ยมาจาก
พักดีชุมพลครับ
ภักดีชุมพลตอนนี้ยุคคอกเหลือบ่งัวเลี้ยงนะครับ
เหลือตัวใหญ่ตัวเดียว
อ๋อไปเที่ยวใส่สงกรานต์ห้อยตาล
อยู่บ้านนะผมไปไหน
พักผ่อนเลี้ยงงัวเตะ
ครับ
เลี้ยงงัว
เออผู้อยากไปไหน
เอา เนาะรถล้างมันหลาย
ครับฮ้อนหลายครับ
ให้มันม่วนได้สงกรานต์เด้อ
ครับครับสวัสดีครับ
ห้อยตาล ขอบคุณหลายๆพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงหรือว่าไปธุระปะปังไปโทรหาห้อยตาลนะครับบักผู้ใหญ่หนึ่งตัวสูงที่เบิ้ลร้อยสี่เพิ่นหมดน่ะ เนาะเดี๋ยวเบิ่งท้ายมันกันก่อน โอ้ห่างดีเนาะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ